พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาบัดนี้
โดยสบายดี
โดยสบายดีบิวลี่
น้องบิวลี่สบายดีพอเตียงเนาะ ดีน้ำบ่น้ำแบบ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เฮ็ดไรเฮ็ดไร
บ่เตียง สิพาน้องบิวลี่ไปเบิ่งลิงพี่น้องเอ้ย <laughs>
โดย
อยู่พุ่นแหละทางดงลิงพุ่นแหละเพิ่นอยากไป ก็เลยได้โอกาสผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยสิแวะ หาทางน้องปากแวงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พอดียินข่าวว่าแม่เพิ่นมาก็เลยสิมาถามข่าวเบิ่ง ว่าเป็นจังใดเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีบ่ได้มาถามข่าวเป็นตะหึงแหละตั้งแต่เอาเงินมามอบให้พี่น้องเอ้ยจักเป็นแนวใดเนาะ แล้วมาเอานี่ไปฝากน้องก่อนเลยลูกเอาขนมไปฝากน้องก่อน <coughs> นี่เอานมนี่ นมไปฝากเอื้อยไป เสือนะบ่ได้ดอกนักนัก
ไปบ่
นัก
ไอ้ได้คือบ่น้องบ่
นัก เสือขนมห่อนึงก็พอ ไปลูก
เสือ
ไป
น้ำมาหอดเลย
ได้มาฮอดเลยเอ้ยไปดิ สบายดีเด้อ โดยสบายดีล่ะ ให้เอ้ยสบายดีเอ้ยดู
สวัสดีเอ้ยก็สวัสดีสวัสดี
สบายดีเอ้ยดู
งามได้ลาของ
ใช่มาเบิ่งวิ่งน้องปากแวงเห็นบ่
น้อง
อ้ายแอ้
เห็นบ่
น้องนอนนะ ตื่นเลยดิ เห็นแล้วน้องลูก
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เอ๊บ เฮ้ยนะ ตื่นนอนแล้วบ่น่ะแก้มแตกแท้อ้าวเอาบ๊ายบายบ่
หนาว
อ๋อหนาวบ่
หนาว โดยลูก
มาแคนอยู่ตารางเนาะลงมือ
โดยบักลาหนาว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ต้องลาตื่นก็ลาตื่นกันเลยลูกเอ้ย
เออ
เอาแพ้นั่งลูกนี่ตกแล้วแพ้นั่ง
ไป
ลาหนาวแล้ว
นี่ พี่น้องเอ้ยมีตู้เพิ่นไปใช้ซั่นน่ะมื้อนี้
ตู้ไปแย่กับแดง เชิญนั่ง
โดย
คนเย็นนะ
เห็นว่าน้องลูก
เห็นบ่น้องปากเวง
เอาว่าน้อง
ค่ะลูก
เอาว่าน้อง
เอ้ยงามเลยค่ะเอ้ย
หนูจับมือน้องนะสบายดีน้อง
ไปเบิ่งเด้อสบายดีน้องเด้อลูก
สบายดีน้องลูก
ยิ้มนี่ยิ้มงามแท้เอ้ยยิ้มงามแท้สบายดีเอ้ยลูก
สบายดีสบายดีน้องนะลูกสบายดีกันสบายดีน้องกัน
น้องกับมุม
อืม
น้องกับมุมเพื่อนนะ
พี่ว่านางพี่ลูกมาพี่ว่ามา
อืม
นั่งเนาะ
อืม
เออ
เลย
ส่ง
ยังเอามาเฮียนบ่นี่
โดย
บีบีอ่านด้วยอ่านเป็น
มาอ่านด้วย
อ่านให้น้องฟัง
มาอ่านกับเอ้ยด้วยฮะมามึงด้วยอ่านมึงด้วย
จักว่าน้องเป็นกว่า
เคินเลย
เป็นกว่าเนาะ
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนน้องกัน
โดยอ่ะ
เดี๋ยวข่าวอนุบาล
เด้อ อีละ ไปซังคือว่าหนาวบ่หนาวใส่เสื้อใส่ส่งกระสัน ไล่ตุ่มทายอยู่บ้านนี่
เจ้าบ่
พี่น้องเอ้ย
จากกัน
โอ้เจ้านี่บ่เป็นแม่เพิ่น
โดย
มาสองสามเทื่อบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
แม่น
คือได้ยินว่า ไปทางก็ไปเฮ็ดงาน
ไปผสมมะพริก
ฮะ
ไปผสมมะพริก
ผสมมะพริกผสมไปได้น่ะ
ผสมพันธุ์มะพริก
ผสมพันธุ์มะพริก
โดย
ห่วย เคยได้ยินแต่ผสมพันธุ์งัวผสมพันธุ์ควายผสมพันธุ์มะพริกก็มีเนาะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดได้ไรอะน่ะ
เพิ่นก็มีผสมของเพิ่น
มะพริกเฮากินนี่
โดยพริกใหญ่ๆพริกแอปเปิ้ล
โอ้มะพริกหยวกอันนั้น
โดย
ไปผสมอยู่ไสก็
อันอยู่อันนาโพ
หึ
นาโพบ้านนาโพผังไทยเด้
อ๋อผู้
โดย
ข้ามไปผสมพังไทยผู้
โดย
บ่แม่นไปมุกพี่บ่
บ่
โอ้ไปทางวันนโพ
โดย
ไปได้จักเดือนก็
ได้พอดี22มื้อ
จะสองมื้อ
โดย
ได้เงินเท่าไรไปจะสองมื้อ
ส่วนละ5,000ได้ชวนเดียว
เออได้ส่วนหนึ่งได้5,000 บาท
โดย
เออไปหาเงินมาใช้หนี้ใช่บ่ว่า
ใส่กระพุย
อ๋อจุบแล้วครับพุยบัดนี้
โดยจุบแหละ
เออพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ลูกแล้ว
โดยลูกสองคน
ลูกสองคนนั่นแหละ เงินนั่นที่คอยเอามามอบให้แม่ตู้อันเห็นอยู่นะว่า
กันบ่ได้ทำในตู้
บ่ได้ถามแม่ตู้บ่
โดย
เพราะว่าคอยมอบไว้ให้เพิ่นว่าไว้รักษา
โดย
หมอน้อยนี่แล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสิพาไปบ่ได้สิบ่ยุ่มออกหมด ยันนั้น
น่าจังว่าแต่เพราะว่า ถาม <coughs> เพิ่นบอกว่าตะกี้เท่าไหร่นะเจ้าไปถามเท่าไหร่
อันข้อยก็บ่เคยถามเลย ข้อยก็บ่เคยฮู้
เห็นในคลิปจังคลิปก็
แต่ว่าเฮามีได้แบบนี้เนาะสาว
มีบ่
มีอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์ก็ช่วงเพิ่นเปิดน่ะได้อยู่
เป็นช่วงเนาะ
ช่วงเพิ่นเป็นโครงการเพิ่นมาเพิ่น
โดย
เพิ่นซอยแต่ยิบฟรีได้
โดย
แต่ช่วงเพิ่นลงมาซอยหั่น
แต่บ่ฮู้ว่าช่วงใดช่วงใดเนาะ
แม่นแม่นถ้ามันมีมากก็สิบอกอยู่ดอก แต่ว่ายันว่าทางเจ้าฮู้ก็แม่น
บ่ฮู้นี่ บ่ฮู้
มีทางอื่นนำแต่ว่าทางอื่นก็พอฮู้อยู่ดอกแต่ว่ามันค่าใช้จ่ายมันแพงอะนะ
แม่นมันก็บ่ไกลเนาะ
แม่นแม่นไปคลินิกยกตัวอย่างไปวงไปเวียงจันทน์ผู้มันก็แพง
โดย
ค่าใช้จ่ายมันก็หลายอย่างนี้เนาะ
แต่อีตนเนาะ
ได้มากกับจังซี่เลยอันพ่อก็จะด้านนี้ปะอย่างว่า
บัด บัดยิบมาผัดเพิ่นเด็กน้อยบ่จักเพิ่นสินั่น
ย่านเพิ่นยุมออกเพิ่นดูดมือ
ยากบ่จักเนาะเพิ่นมักดูดมักหยัง
โดยเพิ่นดูดมือ
เอ้
ดูดมือเลย
ย เออๆๆๆ
แต่ว่าข้างเครื่องนี่เพ้นแขวบ่ได้มีบ่
มาแม่ บ่ได้มี
อื
บ่ได้มีเลย
ม มีเลย
ดังเบิ่งนี่ก็บ่มี
บ่มีฮอดเพ่นนั่นเนาะ
โดย
แม่นเนาะ
บัดยิบก็ยากคือเก่าแล้ว เอ
บ่ยากแล้วมีความสามารถหมอเพิ่นนี่
้ บ่แต่มันบ่มีแข้วหย่ำคือเก่าแล้วนี่เนาะ
โดยยำเบิ่งนี่ <laughs> ยำข้างแต่สิมีข้าง
อื มข้างๆเอา เห็นเอาบ่ได้เนาะ
โดย
เห็นหน้าบ่เลย
อ๋อ
กินหยังก็บ่ได้เพราะว่ามันบ่มีซบเน้นใส่กันเลย
อาๆๆๆมันบ่มีเพนมันเลย
พอได้ยำน่ะก็ โดย
อื
ทะลุกับอันนั้นได้บ่ทะลุ
ม
โดยทะลุเลย
กับหูหนังได้บ่ บ่หา
อืม
ผู้ชายบ่นี่ผู้ชายเออ
ใช่ แต่ก็บาปก็บ่
นั่นแหละ
เอ้ยยิ้มเลย
อืม
แก้มแตกนะ
เจ้าน่ะชื่อหยังก็เอ้ย
ลำพร
ชื่อลำพร
แม่น
อายุจักปีล่ะ
อายุ ถามแม่บ่จื้อ <laughs> เราบ่จื้อ
ข้าวตะกี้บ่จักแล้วเนาะ
อื
โดยถามเราเราว่าบ่จื้อ
มเพิ่นได้มาแล้วแม่ตู้ ป้าโทษเสียชูเสียสาบมาเลย
หมูแดง
สบายดีเด้อตู้เด้อ
เจ็บแอว เจ็บแอวแล้วก็
เอ๊ะสบายดีมีตู้กันลูก
เบิ่งนี่แม่ไปหมดมือล่มกระพุบกระพับ
บ่
สบายดีเด้อ
โอ
สบายดีลูกห้ล่ะ
ยสบายดีสบายดี
สบายดีมีตู้กันลูก
เอาสบายดีลูกหล่ะ
อันนี้ไปเบิดมื้อเว้นน่ะ
อันไหนไป
โอ้ย ตายดอกอันนี้
ลูกหล่ะเอ้ยฮะ
บุญพอเพิ่นเก็บเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ได้เพิ่นเก็บเงินเก็บ
อื
มันบ่มี
ม
มุนครบ
ลูกเอ้ย
ใช่
ได้ลูก
อ่า
ครบแล้วล่ะ
ลูกเจ้าว่านาง
ระวัง
แม่นลูกเฮา
งามเฮ็ดปุโรเนาะงามพ่อ
ผู้โลกเลยค่ะ
ร้อยลูกร้อย
งามแม่ก็งามงาม
ว่า
เห็นว่าแม่หาลูกโอ้
อืม
พ่อก็งาม
ยบ่ได้ยาย
เห็นว่าสบายดีไหมตู้
ลูก ลูกก็งาม
ทั้งแม่ก็งามทั้งพ่อก็งาม
สบายดี ลูกหล่ะเออสบายดีลูกหล่ะ
สบายดี เออ
จักคนเลยลูกสาว
ได้ผู้เดียวนี่แหละ
เออ
เออ
อืมอืมอืม
เธอนางคำเอ้ยนางคำนางคูนแหละเนี่ย
งามเฮ็ดปุโรเนาะ
เลย
อืม
ไม่ตู้ไปหมดมือหมดเวรลูกหลา
อืม
ล้มกระพุบกระพะ
จนครบล้านจะหมดแดงไปหาล้านเลย
ก็ว่า อืมเอามาใกล้หลานเด้อ
ดักแบบแมนไป
อืม
จ้าลูกแดดมาแล้วพี่มานั่งทางนี้แดดบ่ลูก
อืมได้แล้วได้อยู่ดอก
ถ้าผู้เห็นหุงหันยังได้ถ้วยหนึ่ง
อืม
เป็นทางเป็นหุง
บ่ดอกไปบ่มือได้ซ้ำนั่นเนาะ
ไปแต่เช้า
อืม
ไปสาว
<laughs> นุ้ยหั่งบ่
แล้วบ่เห็นหุง
เอามากินเที่ยงนี่บ่
เอาไปแย่ขายถั่วละ10,000ก็ซื้อ
อื มยังขาย
ไปซื้อ10,000น่ะบุญมื้ออื่นบ่ฮือเนี่ยว่า
อ่า
ได้
พอได้ใส่บาตรใส่หยัง
อันใดก็
ฮะ
บุญมื้ออื่นพอได้
บุญยัง
บุญกองเข่าลูก
ใส่บาตรบุญกองข้าว
อ๋
บ่
พอได้เงินใส่บาตรใส่หยัง
อ
ไปบ่ได้จ้ะ
ไปน้ำลูกน้ำหลานพอได้เงินใส่บาท <laughs> ลูกก็ได้พอถ้วย
อ๋อ
จ้าลูกอี
บุญกองเข่าอ่ะ
โดยบุญกองข้าว
โดยลูกหลาน
อืมอืมอืม
จะบุญก็บุญเนาะ
อืม
อยากยัง
อืม
อยากอะไรยัง
แดดมานั่งหน่อยขนาดนี้
นี่มาอยู่ตรงนี้นะ
ไป
อยู่ห้องไหมลูก
ได้ดอก
ยิ้มเก่ง
แกขนมเอ้ยกินดู
ยิ้มเก่ง
แกปานเลย
เหียนโรงเรียนเลยเนาะนาง
ให้น้องไปน้อง
ยังของเฮียน
ยังบ่
อืม
ยัง
มันจะได้ของ
เออ
ให้เอื้อยไปลูก เอื้อยไปปานเอื้อยได้ไหมเอื้อยชายพี่จำเป็นบอกเอื้อยชาย
เฮ็ดเปลืออยู่
มันจะแพงนะว่างามคือว่าทางเขาก็งาม
อืมทุจ้าเด้อทุจ้า ทุจ้างามๆเลยลูก
เขินยัง
อืม อายเลย
งามไม่ได
อื้ ม
เอาขนมให้ตู้ด้วยให้ได้ขนมให้ตู้นะ
ทางเอ้ยมอมแมมผู้แข่งข้ามหนอกมันโพนเนี่ย
เอื้อยเอาขนมให้เอื้อยนึงให้ตู้นึง
เอ้ยขอบใจนะลูกหลาเด้อทำเด้
หลายทีมนะคะ
อืม
อ
โดยเดี๋ยวเออเป็นบ่
ให้แม่ตู้กินนะลูกแม่ตู้มาแต่เมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวรอดิเดี๋ยวรอดิ
อย่าได้นมเลยได้ให้ไปตู้กิน
ให้เอื้อยเลยเด้อ
ใหญ่จังเลยแพทย์ผู้ที่ชูผู้งามเลยล่ะ
อืม อื
เอื้อยน้ำเลยเด้อเอื้อยเลยค่ะเอื้อยบ่หายเอื้อยให้ได้เอื้อยกินขนมนะ
ม
อันนี้ก็บอกว่าแล้วมันก็แบบ
น้องก็อยากเบิ่ง
พอแล้วเนาะลูกพอแล้ว
อืมพี่น้องเนาะผู้เอ้ยบ่ปากบ่ตีงบาดนี่
ยิ้มเป็นแป้นอยู่
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เขามื้อนี้ผักวันเช้านี่โดยวันเช้า
เพิ่นพักบ่
โดย
เซ็งได้พักเรียนที่หนึ่ง
ยัง
ยัง
มันเพิ่นได้เซ็งอ่ะบ่คือกันเด้เนาะ
โดย
แต่ละบ้าน อืม อันบัดผัวเจ้านั่นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
สมอยเท่าปานนี้ตั้งแต่ค่อยออกแต่กำตั้งแต่น้อยหน่อย้แต่แรกดำนา
โอ เป็นไปจังซั่นเนาะ
ไปก็จ่อยเลย
เป็นไปเชียงฉันเลยลูกเอ้ยแม่
เอ
เพื่อเลี้ยงลูก
บ่จักแนวเว้า
อ
ผู้เดียวเพื่อสิใหญ่
ลูกหลา
อืมๆๆ
เอาขึ้นมาลูก
จักอีสังจักอียา
ขึ้นลูก
แม่น
อืม
ขึ้นนะลูก
เลี้ยงลูกเขาว่าบ่จักนมบ่จักข้าวแล้วก็เจ้าบ่มีทางไปหาเด้
อื
เดี๋ยวนี้เหลือกล่องเดียวนึงเจาะเลยเจ้านี่ก็
ม อืม เบิดแล้วบ่เฮาซื้อมาให้กี้
นมเล็กตัวเย็นเหลือกล่องเดียว
นม
ยังอยู่ละ
เหลือกล่องเดียวก็เขาเจาะเมื่อคืนนี้
อื ม
เจาะเมื่อคืนนี้
ยังเหลือกล่องหนึ่งซ้ำติว้าย
เอานอน
เอาคักแท้อัน
เอานอนบ่ลูก
อืม
มันยังเห็ดหูนางมันเนาะแดงๆ
อืมไปใส่ก็บ่ได้เด้แบบนี้เนาะ
เจ้าบ่
อืม
ไปก็ยากลูก
แม่น
ให้เอาบ่เอาเจ็บแอวอุ้มบ่ได้วะ
อืม
มาถ้าจะไปชมมักผิกเขาว่าสิต่อสวนหนึ่งพอได้จับจ่ายว่าใช่เขานี่พอได้จับจ่าย
อื
บ่เอาบ่ได้เจ็บแอวว่ะ
ม อืม บ่ได้อันน่ะ ไปหาอยู่หากินอะไรงี้ไคเนาะบ่ได้บัดอีหล่านี่ได้เอาได้อยู่ติ
แม่น เข้าโรงเรียน
ได้ก็บ่ปานใดเด้เนาะบัดมื้อเข้าโรงร่ำโรงเรียนอีก
แม่น ใช่ลูก
กินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้ล่ะ
ยัง
ยังทันได้กิน
ไม่ไปล้าง
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ในบ้าน
เฮ็ดได้สบายนี่ถ้ากินไข่มดแดงนำไม่เฒ่าบ่
ถ้าไปแย่กับบ่แดงบ่ได้
อ๋อ บ่ได้ซ้ำติ
โดย
อืม เบิดแล้วปลากระป๋องข้อยให้
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออ พี่น้องเอ้ยไปเอามาให้หลานในก้นรถน่ะ แพ็คหนึ่งก็เห็นอยู่แพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม
เฮ้อตากแดด
ใช้เอามาให้เอื้อยไปกินเองบ่น่ะ บ่ลูกเขามาห่มไปไหม
พี่ไปอยู่ทางห่มไหมนะ พี่มาห่มไหม
มาห่มน้ำพอไปไว้เอาไว้
<laughs> อาย
เออแม่ไปเอาปลากระป๋องมาให้เอื้อยนะ
พูดได้เอ้ยแกอายเลยลูก
อืม มาพี่มาพี่มันเด็ดนะไปยังนะ แม่ยังมีมาเลยน่ะมาไว้ไว้ ไปลูก ฉันนอนจังไปเลยฉันนอนจังไปแม่เอาปลากระป๋องชื่อ
เอ้าหาวนอนมาลูก
อืม เข้ามาผิวมันเด็ด
พี่ไปนอนหาวนอนป้าแก้มแตก
อืม
มันห่มพี่นี่มาอยู่ห่มไหมนะ
อื
แซ่บบ่
ม
<laughs>
อืมอืม อืมเอาอีกละเด้อ
ขอบใจหลาย
นี่เอาแพ็คหนึ่งรถชำสิกิน
ใจได้ลูก
อ่า
ๆขอบใจหลายๆ
<laughs> อ่า
ได้บ่บ่ได้ได้บ่ลูก
เพิ่นมากินพี่น้องเนาะ
ได้
เด็กน้อย
อืม
อืม
อ่ะกิน
อืมเจ๊กินไม่นม กินได้หลายกินได้ใหญ่ไว้เลี้ยงน้องได้
อืม
อ่า
อ้าวมาให้เอื้อยกินบ่พี่เด้
มาให้เอ้ยไปกินเองอันนั้นน้องกะ
กินแล้วลูกกินแล้ว
เอานี่ค่ะ
เออ
<laughs>
อืม
เอ้ยเอาอีกเอาหน่อย
เอา
แม่แก้ให้ไม่ตู้กินแน่นมมาเมื่อยๆ เออ เพิ่นเอามาฝาก
แกะก็ได้ลูกอ่ะ
อืม
ดู
ให้ไปตู้ไปให้ไปตู้ให้เอ้ยกินไป แต่หมอน้องนี่บ่กินก็ย่ากินตัวนี้ ยังน้อยอยู่ อืม
นี่แหละให้ตู้ไป
อืมให้เอ้ยน้ำได้ให้เอ้ยน้ำได้
ขอบใจเด้อคำเด้อ
เอื้อยนะ
อื
<laughs> ยิ้ม
ใจเด้อคำเด้อ
ม
ยิ้มเก่ง
<laughs>
เป็นผู้รู้เป็นหน้าตาเป็นเบ่งเนาะ
ท่าน ได้ดื้อถ้าดื้อเลยอ่ะขี้ข้านท่านเว้านำแล้วนี่
อืม เอาไว้เอ้ยเอาเอ้ย
เอานะ
ก็เลยขอบใจนั่นแหละ
น้องนะ เออ
โดยนะโดย
ขอบใจน้องไหมลูก เบิ่งมันน้อยๆยังรู้จักความ
จักหน้าตาเป็นวัน
คนวนหน้าตา
<laughs>
เนาะ
แก้มแตกเลยค่ะนาวนี่แตกวัดแข้ง
พ่อก็งามนี่อันนี้จนติดใจโอ้ยจะเป็นงามแต่
อืม
ก็จะแพงลูกเรา
เด้ผมมา ผาดเจ้าหัน
หน้าปอกงามเลยงาม
เพื่อนคนนี้จ้อมไม่ลีเราอยู่บ้านใดมามาถามว่า
อืม
งามแท้ๆว่าเจ้ามาจะผาดในปังปลาก็งามเขาว่าเออรูปเราได้ในปังปลา
ปงปากกัน <laughs>
ให้เพิ่นปังปลาโอ้ยละว่างาม
อ่า
เจ้างามเราเห็นแล้วก็มาทั้งเจ้าบ่
ฮะ
เจ้าก็มาบ่
บ่มีแต่เฮามาผู้เดียว
หาก็มาครั้งแรกเลยนี่
เออ
เออมาตะมิด
เออ
อืม
อันนี้แหละแล้วให้เพิ่นเลยว่าโอ้ยจะเป็นว่างามแท้บ่าวอันนั้นบ้านใด
งามเหรอ นำทางแม่ก็งามนำทางพ่อก็งามลูกก็ได้
วะ
<laughs>
เฮ็ดเป็นวัน
งามหมดหน้ารวยตาสวยเนาะลูก
เฮ็ดชม
หน้ารวยตาสวยเฮ็ดเปเลออยู่
อืม เออเจ็บหลายแล้ว
จะคนทำลูกจ้ะ
ได้ผู้เดียวเนี่ยแม่ตุ
เออผู้เดียวนี่
เดียว
โดย
เออ
นั่ง
อยากนั่ง
ผู้เดียวนี่ก็ดื้อเป็นดื้อเอาขึ้นมานั่งเลยลูก
นั่งแล้วลูกนั่งแล้วลูกเออนั่งแล้วลูก
น้องก็ต้องไปหานอน ตื่นแต่นอนไป
นั่นก็
จับแข้งจับแข้ง
หานอน
มีแต่หาวนอน
ขาจับขาว่า
แตก
เออ
เออเนี่ยแค่นี้
เออ เออ
ไป
อืม
เอออยู่บ้านเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบุญกองข้าวติ
โดย
อืม
เออ
ไม่ได้ห่อต้ม
บ่อื่นค่ะ
มื้ออื่นห่อต้ม
มาฮื้อได้บุญที่มือแท้ใช่เนาะ
เออบ่ฮือใช้บาทลูกหล่ะ
มาฮื้อใส่บาตร
โดย
สินำมื้ออื่นนี่บ่มื้องาน
บ่อื่นนี่หาข้าวต้ม
งานตะแลง
แล้วก็งั้น
อ๋
เลย
ตอนแลงแล้วก็งั้น
อ
บ้านเราสีเผิงสีเทียนเนาะ
งานเลย
บ้านเราสามคำออกมาสามคำ
เออ
จักจะคำก็บ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้
วันที่12บ้านเรา
เออ
เอ้าเฮ้ย
แก้มแตก
มันดมเนาะ
กินหมดยังเห็นเอื้อยกินยังนี่ยากได้กินขนม
จักเดือนเลยนะนี่
อัน วันที่9เดือน2นี่ก็ฮอด7เดือน
อืม
6 เดือนปลายเลย
ซู ซีกำลังอยู่ดีเนาะน้องอยู่ดี 6 เดือน
อืม
6เดือนปลาย
อืม
วันที่9เดือน2ได้7เดือน
อืม
ไปกับเรา
ผักกระดอกกระเดาติ
กระเดา
อืม ฉันกินข้าวเที่ยงใช่บ่จ้ะตุ
ยัง
ปา
ยังบ่อยากดอก
นี่แหละยำปลากระป๋องนี่กิน
แม่ไปเมื่อยๆนี่
ลวกผักกะเลาหั่นแซ่บ
<laughs>
อืม
เอาเด้อลูกมื้อกิน
อืม
แม่กินอยู่เรื่อยหันลวกก็ยังกินบ่หมดหักเนาะสะออนมันงาม
อืม
สะออนมันงามหาทงยางใส่ฮะ
ขึ้นหาถุงยางมา
คือบ่เอาไปกินโลด
เอาไว้กินเลิศ
เอาว่า
หาถุงยางมา
บ่มียังอยู่
เจ้า ว่าเจ้าเอามากินไปจัก
เอาไปให้สิไปไกลอยู่
ยังอยู่ในเฮือนลวกไหมครับนี่
เอ๊ะ
อืม
อัน
นี่นะ
แล้วใส่นี่ก็ได้ฉันนางเอ้ย
สะออน สะออนมันงามลูกละเลยเอา
อ่า
สะออนมันงาม
<laughs> โดย
สะออนมันงามเลยเอาเลย
อืม <laughs>
อ่า
มันจะลูกัดเอาซะ เห็นว่าน้องนะ เห็นว่าน้องหน่อยเอาบ่ นี่แหละ
เอาบ่น้องน้อยไปอยู่นำ
เอาบ่
เอาป่ะ
เอาบ่ลูก
ว้าว
อื
บ่เอา
ม
เอาแล้วเพิ่นได้น้องผู้หญิงเพิ่นนะบ่ได้ก็เพิ่นได้น้องผู้ชาย
อื ม
อยากได้มันยิงแล้วเป็นหมูเราเนาะ
อยากได้ผู้หญิงคือกัน
เป็นหมูเนาะนางเฮ็ดผู้สาวไปใน คุณไปนำกันเอื้อยน้อง
อืม
อืม ถามอ้วยเด้อเอ้ยชื่อหยังหมด
ถามเอื้อยดู
เอ้ยชื่อหยัง
ชื่อหยังแท้ล่ะ
จักปีเลย
ถาม
3 ปี
หัว
เออ
ก็ยังบ่เดือนหน้านี่ฮอด 3
หุ่นใหญ่เนาะ 3 ปีนี่หุ่นเราใหญ่
อืม
สมบูรณ์
ก็
กินนม
นี่กิน
นั่นแล้วจะ
ได้กินนม
สมบูรณ์อยู่สมบูรณ์
สมบูรณ์ หุ่น
กินนมเก่ง
เอ้ยจักปีกันนะ
เอ้ย 9 ปี
เก้า
9 ปี
9 ปีปลายเลย
อ่า
เออ เกิบกินไก่ไก่กินเกิบ
ก็
เกิดกินไก่
ว่า
กินไก่ว่าลูกหลานเมียนี่ก็ได้ลูกหลาน
<laughs> อ่าโอ้ย
เกิบที่ได้เลย
เกิดกินไก่
ขึ้นมาสั่ง
เกิบกินไก่เอ้ยมึงเนี่ยหาไม่เอื่อยนะ
เกิดกินไก่
อืม
อีนาง
3 ปีใหญ่ก็ว่า4
เออ ไก่
ปี5 ปีพุ่น
อืม
เจ้าหุ่นใหญ่
3 ปี แต่ยังบ่ได้เข้าโรงเรียน
ปุกอยู่
เออนั่นเลย
อยู่บ้านบ่มีอนุบาลเด้
ของมันยังอะไรอ่ะนะ
ต้องส่งในเมือง
เออ
โดยเพราะว่าในเมืองแบบเป็นไกลย้านเพิ่นให้เพิ่นหยังรอให้มันใหญ่
อืม
เออ
แม่
ก่อนนะ
น่า
เพิ่นบ่ส่งเซโนถ้าเพิ่นสิเรียน
อืม
นี่นะเอิ้นเอื้อยเลย
ป.2
ป.2
อืม
แม่ไปสอน
จ๊ะเอ๋
จำเอื้อยทราย
พี่น้องนี่เนาะมีแต่ว่า มาอัปเดตเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นสิเห็นเด้อตัว ปากศพเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
เออ
แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่มีหม่องหยิบอยู่
แต่อีตนเนาะคน
เนาะ
เสือ
โดย
พี่น้องเอ้ย
น้อยได้ยังพอกันคนละพออันนี้ก็พอหนึ่งนี่ก็พอหนึ่ง
โดย
อืมลายหน้าบ่คือกัน <laughs> อันนี้
คนละพ่อเนาะ
โดย
สิหน้านั่นเนาะหน้านี้
อันนี้ก็พอนี้ปะแต่ยังน้อยอันนี้ก็
อืม โดย
อันนี้ก็มีปะยังน้อยพอโอ้
ตกเลยเอาใส่เกิบมันมา
อืม
เกิบเลยใส่เกิบเพื่อนรถลงบ่
หั่นแหละโอ้ย
ตั้งแต่เฮามาหาตะกี้ท่านได้มีไผมาหาได้บ่
ก็
มี
มี
ยิงช่องคนมาเมื่อนั้น
เพิ่น
มีสองคน
มีเงินเอาคำมามอบอยู่บ่
ให้ ชาวพันธุ์ให้อีกนี่
อ๋อ
ก็มีไอ้ผัวกับเมีย เมียเราเป็นครูมาเมื่อนั้นกัน่
บ แม่น
เออบ่มือเขาอยู่กันกับผัวเราเป็นครูเมียเป็นครูมาเมื่อนั้น
คนมันโคกน้อยบ่
เออ
เออ
อันนั้นบ้านโนนยาง
โคกน้อยบ้านเฮาบ้าน
เออเอาให้ผู้นี้10,000
ว่า อันนี้ก็ชาวพันธุ์มื้อนั้นมาชื่นมื้อนึงนี่รู้แล้ว
เออ
บ่บ่จะว่าเพิ่นมามอบจะมามีเงินเพราะว่า
บ่มี โดยบ่มี
ทางเอื้อยเพิ่นยังอยู่ละว่าเงินเฮามอบให้ตะกี้
ยัง
เออว่าเก็บไว้หยิบศพหมอละนี่แหละ โฮมกันว่าซั่นโฮมไว้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมี โครงการที่ว่าเพิ่นมาให้หยิบให้หยังหรือว่าเงินมัน พอแล้วเฮาถ้าไปหยิบ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นนั่นก็ได้อยู่แต่ว่ามันหากได้เสียเงินละนั่นแหละ แต่เงินเฮาก็
โอ้
อืม
ยังจำกัดอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโฮมมาอีกก่อนว่าซั่น
ยังกับบ่หลายได้ลูกแม่ทก ได้แม่ทกซื้อชอยดองแดเขาเก็บนั่นเก็บนี่บ่มีเลยแม่
ทบใจ เราทบใจ
อื
เอาเท่านั้นเลยลูกยังกับบ่หลาย
ม ยังเดือเท่าไหร่ซะตอนนี้
ยังช่องนะ
ยัง2 ล้าน
ยังช่องล้านหา
อืม
บ่มีบ่ได้ลูกบ่ได้ไปหาแล้วเรา
อ่า
ใช่จับจ่าย
ทกนี่คือจกออกมาใช้เนาะพี่น้องเนาะอ๋อ
เออจกมาใช้นี่แหละ แม่บ่มีเลยแม่จก
อ่า
ใช้นี่แหละลูก ยังเหลือ2.5 ล้าน
พระสันมีแต่ว่า สิไปพาหลานไปนั่นก่อนไปเบิ่งลิงก่อนเพิ่นอยากเบิ่งลิงมื้อนี้
เออไปเบิ่งลิงแม่บ่ลุงล่ะ
<laughs>
อยู่ดงลิงพุ่นแหละเนาะ
ดงลิงพู้นแหละ
โดย
อยากเบิ่งลิงว่าล่ะ
อืม
เออ
เบิ่งลิงหุ่นเลยกระปุก
<laughs> เอาเงินให้ล่ะเอาพอได้ดินบุญหน่อยล่ะเอา
ขอบใจ
แล้วก็ชาวเท่าใดก็นับเบิ่งดู
เข้าใจ
พอได้ดินบุญบ่อื่น เลิกเท่าใดนับเบิ่งดู เอา
น่ะมารู้เป็นอยู่ว่าน่ะ
อืม
40
45
45
โอ้ยขอบใจ
46 47 48
46
ใจนะบ่าว
ก็ได้ดินบุญ
40 45 46 47 48
โอเคแหละ
ขอบใจ ขอบใจ
เข้าใจละลาย
พออยู่แล้วว่าลิ้นบุญได้อยู่แล้วว่ะ
ขี่สไลเดอร์
ได้
<laughs> ขี่สไลเดอร์
เอาให้ไม่เท่าอันนี้ ให้ไม่เท่า
สาวชื่อหมาก
ใจลูกหลาขอบอกขอบใจลูกหลาเอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุขลูกไป
ไม่เท่าซื้อขมะคำพู
ให้อยู่ดีมีแฮง
นำรถนำหัวให้ตลอดปลอดภัย
เอาอันนี้ของเมย์เด้อ
ให้
สาธุ
ไว้ซื้อ
อยู่ดีมีแรง
ความเจ็บ
นมให้
เด้
บ่ให้ได้ความไข้
ลูกเด้อ
อลูกหลาเอ้ยไปทางใดก็
บ่ให้มีเด้อสาธุให้อยู่ดีมีแฮงหมดหนูเด้อ
โดย
ใจหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงโดย
เอา สู้ๆเด้อ
ใจ
พี่น้องเฮ็ดได้ใด ผัวกับป้าถิ่มแล้วก็เบิ่งแยงลูกเต้าหั่นแหละเนาะ
ซื้อนมพอดีนมหมดพอดี พอดีแสนปลายนมกันนะ
กล่องหนึ่งเพิ่นกินได้จักมื้อก่อนน่ะ
อันนี้คนป้อนประหยัดเขาใส่ช่องบ่วงเป็นทิศอยู่เขาใส่ช่องบ่วงเขาใส่ตามเขาว่าแบบว่าอันชำนี้โดย
อ่อนตามอ่อนมันนึกว่า
อันคือเขาว่าเลขหนึ่งกับหนึ่งบ่วงสินะแต่เขาไม่ได้ใส่นะ ไปใส่ประหยัดเนาะ
โดยโอเคไปเถอะนะครับไปเวียกต่อกันเด้อบัดนี้เด้อ
ลูกหลาน
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดย
บ่ว่าใส่เกือบบ่
ไปตลอด
ไปซะไปลูกไปบ๊ายบายเอ้ยดู
ทำเด้อ
บ๊ายบายดูบ๊ายบาย
ตู้กันลูก
สบายดีพี่ตู้กันสบายดี
สบายดีลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องง่ายกันบ๊ายบาย
เออสบายดีลูกหลาน เรียกมืออ่อนๆ
อ้าวขนมน้องมือเลยบ่
ไปป้าก่อนเด้อโดย
อ้าวลืมพักเราแล้ว
ไปพี่น้องเอ๋ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง ไปต่อก่อนแล้วแวะมาเยี่ยมทางน้องน้อยเพิ่น พี่น้องเอ๋ยมาอัปเดตให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าถ้าสิเอาไปยิบอยู่ทางฝั่งไทยมันก็ค่าใช้จ่ายมันแพงอยู่เด้ บ่เตียงมอบให้เพิ่นมื้อนั้นก็3 ล้านบ่เงิน พี่น้องเอ๋ยแต่ว่า มันก็บ่เพียงพอเนาะ มันก็เลย ถ้าสิไปนี่ก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่น เป็นซองเนาะการเดินทางนู่นนี่นั่น อันนี้เงิน3 ล้านนี่ก็มีแต่ 5,000 กว่าบาทนึงพี่น้องเอ้ย จังใดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขออยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีก็ทุกละ
ยักเข่าในพอเตียง
เฮ้อ เฮ้อ
ยักเข่า
เฮ้ยแกเข้าลูก
อืม
เบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้ยอย่างนี้ส่งเสือหน่อยอ่ะสบายดีปะลุงกัน
สบายดี
สบายดีปะลุงบ๊ายบายบ๊ายบายปะลุงกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย อีหล่าจะไปใช้มื้อนี่ ไปเกลือลิง เป็นนี่ไปเบิ่งลิง
ไปเกลือเพื่อนทีละ
เอ้ยไปเอาพี่น้องเดี๋ยวพาลูกสาวไปเบิ่งลิงก่อน เพิ่นอยากไป ให้อาหารลิงนั่นแหละเดี๋ยวก็ให้อาหารลิงเดี๋ยวก็ให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปไป